อยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุอยู่นะครับคนขับรถกระบะตู้ทึบ
ค่ะ
ไม่รู้ว่างานนี้เมาหรือมึน ไปพุ่งชนคนที่เขายืนอยู่ริมทางคือถนนมี ไม่วิ่ง
ค่ะ
ไปวิ่งตรงไหล่ทางนะครับ
ชนแรงมาก
แล้วเขาทำไม ไม่อยู่ตรงไหล่ทางอ่ะงงอ่ะ โอ้มายังไงก่อนเนาะคุณผู้ชมถนนมี2เลนตรงนู้นนะไม่วิ่งนะ มาวิ่งตรงไหล่ทางแล้วคุณชัยวัฒน์อายุ46ปีแกจอดซื้อน้ำแข็งกำลังเปิดกระโปรงหลังเลยอ่ะจะเอาของขึ้นน่ะ เหตุเกิดช่วงเย็นๆถนนห้วยบงท่าลานตำบลท่าช้างอำเภอเสาไห้ที่สระบุรี แล้วมาชนิดที่ว่าไม่ได้มาแบบ เบาๆอ่ะ
อืม
มาแบบไม่เบรกเลยอ่ะ มาแบบเต็มๆโครมตัวคุณชัยวัฒน์กระเด็นไป10กว่าเมตรอาการคือสาหัสนะครับมีแผลฉกรรจ์ที่หัว แล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่ในรถคันสีขาวนี้ด้วยที่ตอนหลังโดนไปอัดก๊อปปี้กับเสาไฟน่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสระบุรีจุดโคกกระท้อนต้อง CPR ช่วยคุณชัยวัฒน์เพราะตอนที่ไปถึงชีพจรอ่อนแล้ว ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนคนขับรถกระบะตู้ทึบบาดเจ็บเล็กน้อย ยังไม่มีรายงานเข้ามานะยังไม่ได้พูดคุยกันว่า มายังไงอ่ะทำไมถึงมาขับตรงไหล่ทางตรงนี้อ่ะแต่ตำรวจคุมตัวไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ ไปดูอีกเคสหนึ่งที่สิชลนครศรีธรรมราชเป็นอุบัติเหตุรถบรรทุก6ล้อคุณผู้ชม ขับฝ่าสี่แยกไฟแดงตลาดสิชลชนรถกระบะได้รับความเสียหายทั้งคน คนขับอาการสาหัสเนี่ยเดี๋ยว ไปดูกันหน่อยนะครับ ได้ของดัง ไฟแดงไหมคุณเหมือนฝันช่วยดูหน่อยสิ
โอ้โฮชัดเจนเลย
มันมีส่วนไหนที่จะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นไฟเขียวไหม หรือกระพริบไหมอ่ะก็ต้องยอมรับว่า
ไม่มีเลย
บางสี่แยกมันจะมีลักษณะคือไม่ได้บังคับใช้สัญญาณไฟแต่จะใช้เป็นสีแดงหรือสีเหลืองกระพริบกระพริบเคยเห็นใช่ไหม
แล้วเนี่ยดูคือแดงมาสักพักแล้วด้วยนะ
นี่คือแดงแช่เลยอ่ะ ไม่ใช่แยกวัดใจแต่อย่างใดเพราะมีสัญญาณไฟจราจรชัดเจน ตรวจสอบแล้วรถบรรทุก6ล้อคันนี้ขับฝ่าสัญญาณไฟออกมาเหมือนจะวัดดวงกับกระบะสีขาวที่ฝั่งเขาไฟเขียวจะวัดดวงทำไมในเมื่อเขาไฟเขียวเขาก็ต้องได้ไปอีฝั่งหยุดเขายังหยุดเลยเห็นไหมทางซ้ายอ่ะหยุดเป็นแพเลยอ่ะ หลังเกิดเหตุคนขับรถบรรทุก6ล้อไม่ได้หนีไปไหนนะครับ แต่บอกว่ายังไงรู้ไหม ไม่ทันสังเกตว่าแยกนี้มีสัญญาณไฟจึงไม่ได้ชะลอความเร็ว ครับตามนั้น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ